ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอังคารที่ 27 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง ชนะการทดลองผ่านทางการอธิษฐาน เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงอธิษฐานเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในการทดลอง แล้วพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาไกลเท่าระยะหินขว้าง และทรงคุกเข่าลงอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดี อย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 39 ถึง 42 ไม่มีใครเป็นแบบอย่างของฤทธิ์อำนาจแห่งการอธิษฐาน ในการเอาชนะการทดลองได้ดีไปกว่าพระเยซูเจ้าของเรา ฮีบรูบทที่ 5 ข้อที่ 7 ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมพระองค์จึงอธิษฐานต่อพระบิดาในแบบที่พระองค์ทรงทำในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา นั่นคือพระองค์พระเยซู ย่อตัวลงจากความน่าสะพรึงกลัวของการแยกขาดจากการทรงสถิตที่เจิดจ้าของพระบิดา ฉบับ AMPC การแยกขาดจากพระบิดาเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยต้องการประสบเลย แม้แต่ชั่วขณะหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงคุกเข่าลงและอธิษฐาน และในขณะที่พระองค์ทำมีบางสิ่งที่น่าทึ่งเกิดขึ้น มีทูตองค์หนึ่งจากฟ้าสวรรค์มาปรากฏต่อพระองค์และช่วยชูกำลังพระองค์ ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 43 ข้อที่ 44 กล่าวว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์ พระองค์พระเยซูก็ยิ่งทรงอธิษฐานอย่างจริงจัง จงระลึกว่าคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล ยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 16 เมื่อพระเยซูทรงเป็นทุกข์ พระองค์ก็ยิ่งทรงอธิษฐานอย่างจริงจัง คำอธิษฐานของพระองค์เข้มข้นถึงขนาดที่พระคัมภีร์กล่าวว่า เหงื่อของพระองค์กลายเป็นเหมือนเลือดที่ไหลเป็นลิ่มๆหยดลงบนพื้น ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 44 ฉบับ AMPC ขอบพระคุณพระเจ้า คำอธิษฐานของพระองค์ได้รับคำตอบ พระองค์ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระบิดา โดยกลายเป็นบาปแทนเรา เพื่อเราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระองค์ ฮาเลลูยา เมื่อพระองค์อธิษฐานเสร็จแล้ว พระองค์ตรัสสั่งบางอย่างแก่สาวกของพระองค์ ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 45 ถึง 46 กล่าวว่า เมื่อพระองค์ลุกขึ้นจากการอธิษฐานและกลับไปหาเหล่าสาวก พระองค์ทรงพบว่าพวกเขาหลับไหลหมดแรงเพราะความเศร้าโศก พระองค์ถามพวกเขาว่า ทำไมพวกท่านถึงกำลังหลับอยู่ จงลุกขึ้นอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง ฉบับ NIV ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การถูกล่อลวง แต่เป็นการตกสู่การทดลอง ที่นี่พระเยซูแสดงให้เราเห็นว่า เราต้องอธิษฐานเพื่อหลีกเลี่ยงการตกสู่การทดลอง จงระลึกว่า พระองค์กำลังประสบกับความสยดสยองของการถูกแยกขาดจากพระบิดา และต้องต่อสู้กับการทดลองที่จะพูดว่า ไม่ ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ พระองค์รู้ว่าพระองค์ต้องอธิษฐาน เพราะว่าพระองค์ทรงสอนด้วยพระองค์เองว่า มนุษย์ควรอธิษฐานอยู่เสมอ และไม่อ่อนระอาใจ ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1 เช่นเดียวกับพระอาจารย์ จงให้ตัวเองกับการอธิษฐานในสถานที่แห่งการอธิษฐาน วิญญาณของคุณถูกปรับสภาพให้ตระหนักและเดินในน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ความเชื่อของคุณจะถูกทำให้เข้มแข็งขึ้น เพื่อเอาชนะการทดลองและปกครองเหนือสถานการณ์ต่างๆ คุณได้รับการเติมพลังด้วยพลังแห่งพระวิญญาณ เพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะทุกวัน ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษและพระพรแห่งการอธิษฐาน สถานที่ซึ่งวิญญาณของข้าพระองค์ถูกปรับสภาพ ให้ตระหนักและเดินในน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์เสมอ และความเชื่อของข้าพระองค์ถูกทำให้เข้มแข็งขึ้น เพื่อเอาชนะการทดลองและปกครองเหนือสถานการณ์ต่างๆ ข้าพระองค์ถูกเตรียมและเสริมกำลัง เข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิ์อำนาจ แห่งพระกำลังของพระองค์ เพื่อมีชัยอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริในวันนี้และตลอดไป เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์